ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็อยู่ในเกม Free Fire ทุย <laughs> อยู่ในเกม FIFA ONLINE4 อีกแล้วนะผมก็วันนี้เช่นเคยครับย้อนหลังวันคริสต์มาสซะหน่อย ที่จริงผมตั้งแผนไว้ว่าจะแจกรหัสแบบใต้คอมเมนต์เลยไม่ต้องมีกงมีกฎอะไรนะครับ วันคริสต์มาสแต่ปล่อยคลิปนั้นไปก่อนเผลอปล่อยคลิปนั้นไปก่อนลืมจริงๆครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปไอ้นี้ใหม่ คลิปแจกรหัสที่แล้วผมขอไลค์5ไลค์ใช่ไหมคลิปนี้ไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมอัพคลิปปุ๊บพร้อมแนบรหัสใต้คลิปเลยครับ <laughs> คอมช้ามากเลย อันนี้ซื้อไอตัวที่ซื้อมาใหม่ยังไม่เอาทุย ซื้อมาใหม่ยังไม่เอาเข้าทีมเลยนะครับ ตัวเสริมก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ้าวบอลเวเด้กูทำไมไม่มีรูปวะเนี่ย ออกมาแล้ว โอเคมาไล่จากโรดิโก้เลยดีกว่าฮะก็จะ ประมาณนี้นะ เกมนี้ไม่ต้องอะไรมากครับโอ้โห ดูตัวนี้ความเร็ว speed ต้นนะอันนี้เป็น Full NG 19 NG นะครับ กองกลางก็เป็นดานี่โอโมฮะ แล้วก็เฟเดวอลเวเดครับไมเออร์ชื่อมันนะ แล้วก็ แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาครับเป็นเลกิลอนกับลิสเจมฮะ แล้วก็เซนเตอร์2ตัวครับ เป็นเบนโควิดกับเฟโลครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ผู้รักษาประตูเป็นลูนินนะ มาดริด สำรองก็จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์ แล้วก็ไอตัวนี้ไม่รู้อะไรคูโบะนะครับ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมาตัดออก นะสำรองก็เนลสันกับแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลอ่านว่าอะไรเทียนี่เหรอ มาไอเทมก็จะประมาณนี้เนาะ SVP กี่วันนะ7วัน team color ก็จะประมาณนี้แหละ อึดบวก3นะแล้วก็ overall ใช่ไหมวะเขาเรียกว่าอะไร overall ใช่ไหมบวก3ทั้งทีมนะครับ เทคนิคเดิมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะ ประมาณนี้ครับมูลค่าทีม 1,496 ล้านอาจจะไม่เยอะนะ แต่บอกเลยราคาไม่บั๊กครับปีนี้ไม่มีราคาบั๊กแน่นอน โอเค ราคาก็ตามนี้เลยทุกคนโรดิโก้81อันนี้หวังฮี่ฉานไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ 100M นะครับ ประมาณนี้อ่ะดูแล้วกัน ตรงนี้ 17M น่าจะถูกสุดแล้ว 17M อ่ะ โอเค แจกใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันนะทุกคน ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดรหัสใหม่ๆที่ผมจะแจกนะครับทุกคน โอเคไปละ ไม่อยากอัดนานครับบ๊ายบายจุ๊บๆ